When you became a Christian,
เมื่อคุณมาเป็นคริสเตียน
you have been given the name of Jesus.
พระเจ้าก็ได้มอบพระนามของพระเยซูให้กับคุณ
You're in Christ.
คุณอยู่ในพระคริสต์
Which means what?
ซึ่งหมายความว่า อะไร
When we have faith in the name of Jesus,
เมื่อเรามีความศรัทธาในพระนามของพระเยซู
we don't fear sickness and disease.
เราจะไม่กลัวความเจ็บป่วยหรือว่าโรคภัยไข้เจ็บใดๆเลย
Good morning, everyone, and welcome to Daily Gospel Truth.
อรุณสวัสดิ์นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ความจริงของข่าวประเสริฐ
Well, you've been hearing this announcement all week long,
ทั้งอาทิตย์นี้คุณก็น่าจะได้ยินการประกาศเรื่องนี้ไปแล้วนะ ครับ
but really, we don't want you to miss this.
เพราะว่าเราเองไม่อยากจะให้ใครพลาดจริงๆเลย
So on May 1st, we are organizing our alumni gathering again in Bangkok.
เราจะจัดงานสัมมนาพบปะศิษย์เก่า Emmaus ที่กรุงเทพอีกครั้งหนึ่งในวันที่ 1 พฤษภาคม นี้
And so if you have completed our courses or you're going through the course right now,
ถ้าคุณเรียนหลักสูตร Emmaus จบไปแล้วหรือว่ากำลังเรียนอยู่ในขณะนี้ก็ตาม
we want to see you face to face.
เราอยากจะเจอกับทุกคนนะ ครับ
And we'll spend time in the Word of God together.
เราจะได้ใช้เวลาใน1วันนั้นในถ้อยคำของพระเจ้าด้วย กัน
So mark your calendar, sign up, and join us.
จดลงไปในปฏิทินแล้วก็ลงทะเบียนเพื่อจะมาเจอเราในวันนั้นนะครับ
The second one is equally exciting.
แล้วงานที่2ก็มีความน่าตื่นเต้นไม่แพ้กันเลย
To announce to you that we are having our Radiate Seminar in Hat Yai this year.
เราอยากจะประกาศให้ทุกคนได้ทราบว่าในปีนี้เราจะจัดงานสัมมนากระจ่างขึ้นที่หาดใหญ่
It'll be on May the 25th.
วันที่ 25 พฤษภาคม
Bring your friends, bring your family members.
ชวนเพื่อนแล้วก็ชวนสมาชิกในครอบครัวมาด้วย
We will gather around the teaching of the finished work of Jesus.
เราจะมาดูมาได้รับการเปิดเผยความจริงในเรื่องการงานที่เสร็จแล้วของพระเยซูคริสต์ด้วยกัน
And I'm telling you, your faith will go to another level.
และผมรับประกันเลยว่าความเชื่อของคุณจะสามารถทำงานได้อีกระดับหนึ่งอย่างมีพลังเลย
So don't miss this seminar.
อย่าพลาดงานสัมมนาในครั้งนี้เด็ดขาด
We will leave all the links underneath this video.
ด้านล่างวิดีโอตรงนี้เรามีลิงก์ให้นะครับ
And we are looking forward to seeing you.
แล้วเราก็หวังว่าจะเจอคุณในวันนั้นนะครับ
All right, so I hope you're ready to talk more about how to receive healing and walk in health.
ผมก็หวังว่าคุณพร้อมแล้วที่จะมาฟังการแบ่งปันกันต่อเกี่ยวกับเรื่องของการรับเอาการรักษาโรคของคุณและการมีสุขภาพที่ดีตลอดไป
The Word of God,
ถ้อยคำของพระเจ้า
the truth of Jesus' redemptive work at the cross
ความจริงของพระเยซูคริสต์การไถ่ของพระองค์ที่สำเร็จแล้วบนกางเขนนั้น
is our best health insurance.
ก็ถือว่าจะเป็นการประกันชีวิตที่ดีที่สุดของเราเลย
Now, if you have other health insurance, no problem.
ถ้าคุณมีประกันชีวิตประกันสุขภาพอื่นๆอันนั้นก็ดี
If you have a personal doctor, no problem.
หรือว่าคุณมีหมอประจำตัวของคุณอันนั้นก็แล้วแต่คุณ
If you have medicine, access to medicine that helps you, no problem.
แล้วคุณมีโอกาสที่จะทานยาอะไรต่างๆที่ช่วยให้คุณมีอาการที่ดีขึ้นอันนี้ก็ไม่ได้มีปัญหา
God is not against us using good natural things to keep our bodies healthy.
พระเจ้าเองก็ไม่ได้ต่อต้านกับการที่เราจะใช้สิ่งดีๆสิ่งที่มีประโยชน์ในฝ่ายธรรมชาติเพื่อจะช่วยให้ร่างกายของเรานั้นดีขึ้น
But all these things
แต่สิ่งต่างๆเหล่า นี้
are never perfect.
ยังไงมันก็มีโอกาสไม่ได้ผล
They can fail.
มันสามารถที่จะล้มเหลวได้
Right? So the guarantee the guarantee of the Word of God,
แต่การรับประกันที่มาจากถ้อยคำของพระเจ้า
the guarantee of the power, the finished work of Jesus,
การรับประกันเกี่ยวกับฤทธิเดชแห่งการงานที่เสร็จแล้วของพระเยซู คริสต์ นั้น
is what we can always depend on anytime.
คือสิ่งที่เราสามารถจะพึ่งพาเชื่อถือได้เสมอตลอดเวลา
There are sicknesses and diseases that has not appeared yet.
มันก็มีความเจ็บป่วยโรคภัยไข้เจ็บบางอย่างที่อาจจะยังไม่เคยเกิดขึ้นในโลกของเราเลย
That medical science has not discovered yet.
ซึ่งวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์ก็ยังไม่สามารถที่จะค้นพบกับวิธีการรักษา
But one thing is for sure.
แต่อย่างหนึ่งที่แน่นอนตลอดมาและตลอดไป
Jesus defeated all of them at the cross.
คือพระเยซูได้ปราบความเจ็บป่วยโรคภัยไข้เจ็บทั้งสิ้นแล้วที่กางเขนนั้น
So we as believers,
เราในฐานะของผู้ เชื่อ
we need to develop our faith in a doctrine of healing revealed in the scriptures.
เราจำเป็นที่จะต้องพัฒนาความเชื่อของเราเกี่ยวกับการหายโรคที่มาจากพระคัมภีร์จากความจริงที่เราเห็น
It is very, very important
เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ
that we believers walk in health
ว่าเราที่เป็นผู้เชื่อควรจะมีสุขภาพที่แข็ง แรง
and have long life,
และมีชีวิตยืนยาวด้วย
because we're the light of the world.
เพราะเราเป็นความสว่างของโลก นะ
We're the body of Christ.
เราเป็นพระกายของพระ คริสต์
God wants to work through us.
พระเจ้าเองต้องการที่จะทำงานผ่านทางเรา
And so health is one of the things that helps us accomplish all that God has called us to do.
แล้วการมีสุขภาพที่ดีก็ถือว่าเป็นอีกอย่างหนึ่งที่จะช่วยให้เราเนี่ยทำในสิ่งที่พระเจ้าเรียกให้เราสำเร็จลงได้
And so we have been talking so much about how the condition of our heart affects our physical health.
เราก็ได้พูดกันไปเยอะพอสมควรแล้วว่าสภาพจิตใจของเราเป็นยังไงก็ส่งผลกระทบกับสุขภาพทางร่างกายของเราด้วยเหมือนกัน
All right, so let me take you to another important truth today,
วันนี้ผมก็อยากจะให้คุณได้เห็นความจริงที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่ง
which is faith in the power of the name of Jesus.
คือความเชื่อที่มีในพระนามของพระเยซู
This is a doctrine, this is a truth that is clearly revealed in the New Testament.
ตรงนี้ก็เป็นหลักคำสอนเป็นความจริงที่พระคัมภีร์เปิดเผยให้เราเห็นในพันธสัญญาใหม่
Teaching us about the authority that is in the name of Jesus.
สอนเราเกี่ยวกับสิทธิอำนาจที่เรามีในพระนามของพระเยซูคริสต์
Teaching us how to use the power of the name of Jesus.
แล้วสอนให้เราใช้พลังอำนาจแห่งพระนามของพระเยซู
Whatever the scripture teaches us
ไม่ว่าพระคัมภีร์สอนเราไว้อย่างไร ก็ตาม
is so that we can possess what Christ has already made available for us.
ก็คือเพื่อที่จะช่วยให้เราเนี่ยยึดครองเอาในสิ่งที่พระเยซูคริสต์ได้ทรงจัดเตรียมให้กับเราไว้เรียบร้อยแล้ว
And so let's look at the early church in Acts 3:16.
ให้เรามาดูในกิจการยุคแรกคริสตจักรยุคแรกในกิจการนะครับบทที่3ข้อ16
And let's look at the revelation they had about the power of the name of Jesus and using the power of the name of Jesus.
ให้เรามาดูการเปิดเผยสำแดงที่เขาได้รับเกี่ยวกับพระนามของพระเยซูแล้วก็การใช้พระนามของพระองค์
Now, the disciples had seen Jesus exercising authority over sickness and disease in his ministry.
เหล่าสาวกเองก็ได้เห็นว่าพระเยซูได้ใช้สิทธิอำนาจในการรักษาโรคนั้นให้กับผู้คนในการทำพระราชกิจของพระองค์
And then before Jesus left for heaven,
แล้วก่อนที่พระเยซูคริสต์นั้นจะกลับไปสู่สวรรค์
he said to the disciples,
พระองค์ก็ได้บอกกับเหล่าสาวก
"Go and preach the gospel to the whole world
ว่าตอนนี้เนี่ยให้พวกท่านออกไปประกาศข่าวประเสริฐกับคนทั้ง โลก
and heal the sick in my name."
แล้วก็รักษาคนป่วยให้หายในนามของเรา
They took that seriously.
แล้วเขาก็ถือว่าคำสั่งของพระเยซูตรงนี้มีความสำคัญมาก
And that's why we see the early church, the early Christians,
เราก็ได้เห็นคริสเตียนในยุคแรกหรือว่าคริสตจักรในยุคแรกนั้น
they preached the gospel
เขาประกาศข่าวประเสริฐ
and they exercised authority over sickness and disease in the name of Jesus.
และเขาก็ฝึกใช้สิทธิอำนาจในพระนามของพระเยซูในการรักษาคนป่วยให้หาย
Sadly, in many Christian circles today, this truth, this revelation is missing.
แต่ก็น่าเสียดายว่าในกลุ่มคริสเตียนบางกลุ่มนั้นเนี่ยความจริงตรงนี้มันก็ได้เหมือนกับว่าขาดหายไป
Now, let's read Acts 3:16 first.
ให้เรามาอ่านในกิจการบทที่3ข้อ16ด้วยกันก่อน
And his name, through faith in his name, has made this man strong, whom you see and know. Yes, the faith which comes through him has given him this perfect soundness in the presence of you all.
โดยความเชื่อในพระนามของพระองค์พระนามนั้นจึงได้กระทำให้คนนี้ซึ่งท่านทั้งหลายเห็นและรู้จักมีกำลังขึ้นคือความเชื่อซึ่งเป็นไปโดยพระองค์ได้กระทำให้คนนี้หายปกติต่อหน้าท่านทั้งหลาย
So a lame man was healed through the believers, the disciples of Jesus Christ.
คนง่อยเนี่ยได้รับการรักษาให้หายโดยผ่านทางผู้เชื่อซึ่งเป็นสาวกของพระเยซูคริสต์
And this is the testimony of the disciples.
และตรงนี้ก็เป็นคำพยานของเหล่าสาวก
It says, this man got healed through faith in the name of Jesus.
ว่าผู้ชายคนนี้เขาหายเพราะความเชื่อที่เขามีในพระนามของพระเยซู
Because they commanded healing and sickness, healing upon that man through the name of Jesus.
เพราะว่าเขาสั่งให้ความเจ็บป่วยนั้นจงออกไปแล้วสั่งให้คนนี้หายโรคโดยพระนามของพระเยซู
That's how that man was healed that day.
ก็เลยทำให้ผู้ชายคนนี้เห็นการหายโรคเกิดขึ้นในวันนั้น
So now they're telling the people,
ตอนนี้เนี่ยเขาก็กำลังเล่าให้หลายๆคนฟัง
it is through The power of the name of Jesus and our faith in the name of Jesus that made this man whole.
ว่าการที่ทำให้ผู้ชายคนนี้หายเป็นปกติก็เป็นเพราะว่าความเชื่อในพระนามของพระเยซูและด้วยสิทธิอำนาจแห่งพระนามของพระเยซู
What does this tell us?
แล้วตรงนี้กำลังบอกอะไรกับเรา
The disciples of Jesus, the believers in the early church,
เหล่าสาวกของพระเยซูและผู้เชื่อในคริสตจักรยุคแรกนั้น
they had total confidence and faith in the power of Jesus' name.
เขามีความเชื่ออย่างมั่นคงในพระนามของพระเยซูเขามีความศรัทธาในพระนามของพระเยซู
And we know that, in life, names have great significance.
เราก็รู้ใช่ไหมว่าในชีวิตเนี่ยจริงๆชื่อก็ถือว่ามีความหมาย
There are some names, if I mention right now, you would immediately recognize.
เพราะถ้าเกิดว่าผมเอ่ยชื่อของบางคนคุณอาจจะรู้จักเขาเลย ก็ได้
There are some names, if you hear, you have great honor for that name.
และถ้าเกิดคุณได้ยินชื่อของบางคนคุณก็จะให้เกียรติยกย่องกับของชื่อของคนคนนั้น
There are some names that if you hear, fills your heart with fear, right?
หรือว่าเมื่อคุณได้ยินชื่อของบางคนอาจจะทำให้คุณรู้สึกตกใจกลัวก็ได้
Names have significance in this life.
ชื่อก็ถือว่ามีความหมายมีความสำคัญใน ชีวิต
And by the way, the concept of names actually come from God.
จริงๆแล้วเนี่ยชื่อเนี่ยมาจากพระเจ้า
It's so true.
มันเป็นเรื่องจริงเลย
If you look at the creation story,
ถ้าเราดูจากการทรงสร้าง
after everything was created,
หลังจากที่พระเจ้าได้สร้างทุกอย่างแล้ว
God invited Adam
พระเจ้าก็เรียกอาดัมมา
and said, Adam, name all the animals.
และบอกอาดัมว่าอ่ะตอนนี้ให้เจ้าตั้งชื่อสัตว์ทุกตัวเลย
And by that, God is teaching us,
ตรงนี้พระเจ้าก็กำลังสอนเรา
there's significance in names.
ว่าจริงๆชื่อเนี่ยมีความหมายมีความสำคัญนะ
God even called the first man and woman, Adam and Eve. He gave them names.
คือพระเจ้ายังตั้งชื่อให้กับผู้ชายและผู้หญิงคนแรกเลยว่าอาดัมแล้วก็เอวา
God also reveals his names in the Bible.
และในพระคัมภีร์เราก็จะเห็นว่าพระเจ้าเองก็เปิดเผยให้เราได้รู้จักพระนามของพระองค์
And you also see some people in the Old Testament,
แล้วคุณก็เห็นบางคนในพันธสัญญาเดิม
God changed their names.
พระเจ้าก็เปลี่ยนชื่อของเขาใหม่
So names have significance is what I'm saying.
คือผมก็เลยอยากจะอธิบายตรงนี้ให้คุณเข้าใจว่าชื่อเนี่ยเป็นสิ่งที่มีความหมายมีความ สำคัญ
And did you know that the most powerful name in the whole universe
แล้วชื่อที่มีความสำคัญมีพลังที่สุดในโลกของเรา
<laughs> is the name of Jesus?
ก็คือพระนามของพระ เยซู
His name has power in heaven.
พระนามของพระองค์นั้นมีอำนาจบนสวรรค์
His name has power in hell.
พระนามของพระองค์มีอำนาจในนรก
His name has power in the world.
และพระนามของพระองค์ก็มีอำนาจบนแผ่นดินโลกนี้ของเรา
There's great weight and power in the name of Jesus.
มีอำนาจมีน้ำหนักมากเลยในพระนามของพระเยซู
In the spiritual realm,
ในโลกทางฝ่ายวิญญาณ
the name of Jesus is the highest.
พระนามของพระเยซูนั้นอยู่สูงสุด
So what do we do
และเราต้อง ทำยังไงในฐานะของคริสเตียน
as Christians? We live Learn the power in the name of Jesus.
เราก็ต้องเรียนรู้ทำความเข้าใจกับพระนามของพระเยซู
And we develop and exercise our faith in the name of Jesus.
แล้วเราก็จะต้องพัฒนาความเชื่อของเราฝึกที่จะใช้สิทธิอำนาจในพระนามของพระเยซู
So, when you became a Christian,
เมื่อคุณมาเป็นคริสเตียน
you have been given the name of Jesus.
พระเจ้าก็ได้มอบพระนามของพระเยซูให้กับคุณ
You're in Christ.
คุณอยู่ในพระคริสต์
Which means what?
ซึ่งหมายความว่า อะไร
When we have faith in the name of Jesus,
เมื่อเรามีความศรัทธาในพระนามของพระเยซู
we don't fear sickness and disease.
เราจะไม่กลัวความเจ็บป่วยหรือว่าโรคภัยไข้เจ็บใดๆเลย
Because sickness and disease, all of them have names.
เพราะว่าความเจ็บป่วยโรคภัยไข้เจ็บทุกชนิดเนี่ยก็มีชื่อของมัน
But whatever their names are,
แต่ไม่ว่ามันจะมีชื่อว่าอะไรก็ตาม
your faith in the name of Jesus
ความศรัทธาที่คุณมีในพระนามพระเยซู
gives you confidence over this sickness and disease.
ก็จะทำให้คุณมีความมั่นใจว่าคุณเองก็มีสิทธิอำนาจเหนือความเจ็บป่วยและโรคภัยไข้เจ็บทั้งสิ้นด้วย
Because you know this,
เพราะคุณรู้ดี ว่า
that you have the greatest name in the world,
คุณมีพระนามที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกนี้ อยู่กับคุณ
in the universe, actually,
จริงๆแล้วในจักรวาลเลยด้วย ซ้ำ
the name of Jesus.
พระนามของพระเยซู
So anything that comes into your life
อะไรก็ตามที่เข้ามาในชีวิตของคุณ
that tries to destroy you,
และต้องการที่จะทำลาย คุณ
and those things have names.
สิ่งเหล่านั้นก็มีชื่อเหมือนกัน
Remember, your faith in the name of Jesus
อย่าลืมนะว่าความศรัทธาที่คุณมีในพระนามพระเยซูนั้น
can give you victory.
สามารถจะทำให้คุณมีชัยชนะเหนือทุกอย่างได้
So that's what the early church did.
และนี่ก็คือสิ่งที่คริสตจักรในยุคแรกเขาทำ
They went and preached the gospel in the name of Jesus.
เขาออกไปประกาศข่าวประเสริฐในพระนามของพระเยซู
They healed the sick in the name of Jesus.
เขารักษาคนป่วยให้หายในพระนามของพระเยซู
What were they doing?
และเขากำลังทำ อะไร
They were exercising their faith in the name of Jesus.
เขากำลังฝึกใช้สิทธิอำนาจของเขาในพระนามพระเยซู
See, brother said, this is a very important part of our Christian life.
ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนที่สำคัญมากสำหรับชีวิตคริสเตียนของเราด้วย
Let's pray.
ให้เราอธิษฐานนะครับ
Father, we thank you and we do believe in the power of the name of Jesus.
พระบิดาเราขอบคุณพระองค์และเรามีความเชื่อมั่นในฤทธิ์อำนาจแห่งพระนามของพระ เยซู
So we declare in Jesus' name
เราขอประกาศในพระนามพระเยซู
that sickness and disease
ว่าความเจ็บป่วยและโรคภัยไข้เจ็บทุกชนิด
cannot have power over our lives.
ไม่สามารถจะมีอำนาจเหนือชีวิตของเราได้
We command every sickness and disease
เราสั่งให้ความเจ็บป่วยและโรคภัยไข้เจ็บทุก ชนิด
to leave our bodies, leave our lives.
ออกไปจากร่างกายและชีวิตของเราเดี๋ยวนี้
In Jesus' mighty name.
ในพระนามอันทรงฤทธิ์ของพระเยซู
Amen.
เอเมน
Well, God bless you. We will see you again soon.
ขอพระเจ้าอวยพรนะครับและสัปดาห์หน้ากลับมาพบกันใหม่